ครับสวัสดีครับ อ่ามื้อนี้มาเบิ่งงานก่อสร้างเด้อหัวหน้าสร้างอ่า อดีตเคยคุมอยู่กรุงเทพมื้อนี้มาอยู่บ้านนอกมื้อนี้ติดโควิดมื้อนี้ตีข้านไปอะ มาลูกน้อง มาจากกรุงเทพเบิดเลยสร้างสองสร้างนี่
จากภูเก็ต
<laughs> เออสร้างภูมาจากภูเก็ตภูเก็ตก็อยู่เพิ่นว่าอยู่เบิดซุหม้องเอาโลด
สร้างเกิดอยู่ภูเก็ตก็สร้างแล้วมาจากภูเก็ตได้แล้วแต่ก่อนเราทำงานเหมือง
อืม ประสบการณ์เกือบห้าสิบปี
โอ้เย็นนี่ก็เจ็ดสิบสี่แล้วเนาะ
เออ อีกอีกอีกหกปีแปดสิบว่าซั่น ตอนนี้สิโซ่ฝีมือทีมไทยทีมโทนก่อน
เออเจ็ดสิบสี่มันก็
เอ่อ เอ่ออีกอีกหกปีแปดสิบสิปลดเกษียณ ว่าเอาหลายอย่างเนี่ยเงินผู้เฒ่าก็เอางานก่อสร้างก็เอา
กินบ่เบิดได้แล้ว
เหมาหลายมันเด้อันนี้ อาจารย์สร้างเสือสีสมเนี่ย
หมื่นสอง
หมื่นสองบ่ จักลอกแล้วนี่ ฮะ จักลอก
เก้าล็อก
โอ้เฮ็ดข้าน มันถึงลอกจักบาทแล้วนี่ ฮะ
เอาแล้ว
ถึงลอกจักบาท
หมื่นสอง
เก้าล็อก หมื่นสองโอ้ถึงลอกละพันกว่าบาทตัวนี้ ตัวนี้สิเฮ็ดหยังนี่
สองพันสองนาที
ฮะ เฮ็ดหยังนี่ ฮะอธิบายแหน่นี่เฮ็ดหยังนี่
แค่ข้ามคำบอกคนนี้
อืมโอ้
ในการทับหัวเสา
ที่ข้านทับหัวเสาแล้วก็สิ
หัวเสา
สิเฮ็ดหยังบัดนี้ตีใหม่แล้วเนี่ย
นี่นี่
อืม สร้างก็เสียงเบาเนี่ยเพราะอายุหลายแล้วสิร้อยปีแล้ว
อืมหัวหน้าสร้างไงมาแล้วบอกเลยไปกูดอก
โอ้ ตัวนั้นท่านผู้ชมเนาะตัวนั้น
ทำเสียงแล้วเนาะ
ไฟก็ดับพอได้ไฟเนาะ
ไม่ดับ
อืมไฟดับ
ไปโก้
ไฟดับน้องน้ำตาล
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวส่งไปให้ตาป้อมดู
เออ
ตาป้อมจ้าง
ใช่ใช่ แล้วป้อมจ้างสั่ง
โอ้ย ไปแจ็คสอง สามหนึ่งสาม
ต้นมันแรง
อืม
หวยพญายแท่นละให้ต้นหนึง
วันนี้
ถ่ายรูป
แต่ของอะไรอยู่มัน
ของเราก็ต้นหนึ่ง
ของแล้วก็ต้นหนึ่ง
เดี๋ยวของเราต้นใหญ่
อีสานเขียวบ่
โอ้ยไฟดับเลยพี่น้องเลยสร้างเฮ็ดงานต่อบ่ได้เด้นี่
อืมบ่ได้เดี๋ยวสร้างเรื่อยใหม่จนเหงื่อแตวหัน
เฮ็ดงานต่อ อืม
ได้ดู
ไฟฟ้าดับ
แพ้ละผ้าเลย
ตำรวจสิ้น
เทคานเททับหลังเททับหลังหมดแล้วก็
ถ้าเขาไปนั่งแค่เด้อผมมีโฮมเย็นๆอยู่
ตี
นั่งแค่
ตีใหม่แล้วเนี่ยหมอหัวหน้า
แม่จ๋าถ่ายรูปไหม
อ่านี่ตาตาแมวไลฟ์สดอยู่น่ะ ตาแมวไลฟ์ช่างตาซาน
อยู่นะผม
ตาแมวไลฟ์สดเลย
อย่าใส่ไปไหนเดี๋ยวเมียหัวหล่ออีก
อ้าว
ไปดูผิดตัวนี้
โอ้ขนาดอายุสิบแปดสิบยังแข็งแรงซ้ำนี่เนี่ยมัน เห็นติล่ะ
แล้วว่าพลาดพลาดว่าสัตว์
อ่า
อยากย้อนอายุ
อ่าเดี๋ยวพี่น้อง
ย้อนย้อนอายุไปอยู่แล้ววะ
เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อมื้อนี้เดี๋ยว หัวหน้าสร้างมันกำลังเฮ็ดอยู่งานสุดท้ายสิพิมพ์โทษว่าซั่น
หลังจากไปนำอยู่ต้นย่าง
<laughs> สู้ฝีมือไว้ อ่า
หลังจากไปนำเอาอยู่ใต้ต้นย่าง
<laughs> อ่า ครับสวัสดีครับ
แต่มา